ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับประเทศไทยของเรานะครับที่มีนิมิตร่วมกันในการขับเคลื่อน Love Thailand 111 แล้วก็ต้องขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องคริสตชนผู้รับใช้พระเจ้าทุกคริสตจักรทุกจังหวัด ในกบจ.ที่ได้ร่วมกันรับผิดชอบขับเคลื่อนนิมิตนี้ให้สำเร็จในภาคปฏิบัติในแต่ละพื้นที่ผมเชื่อว่าโดยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้ก็จะทำให้การเจิมของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าการทำให้งานของพระองค์สำเร็จด้วยการสนับสนุนทุกๆด้านจากพระองค์อย่างแน่นอนนะครับก็เชื่อว่านิมิตนี้จะสำเร็จในทุกๆจังหวัดที่เราทั้งหลายอยู่และก็มากกว่านั้นก็อยากจะบอกว่าการประกาศเป็นเหมือนต้นน้ำของการขับเคลื่อนงานพระเจ้าในทุกๆเรื่องที่เราจะทำในนิมิตและในพระมหาบัญชาเพราะทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากการนำคนบาปที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าที่อยู่นอกคริสตจักรนอกอาณาจักรพระเจ้าให้เข้ามาในคริสตจักรเข้ามาในอาณาจักรพระเจ้าและหลังจากนั้นก็เลี้ยงดูติดตามผลเสริมสร้างเขาให้เติบโตสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์สร้างเขาให้เป็นสาวกแท้ของพระเยซูคริสต์และส่งเขาออกไปที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าทั้งการประกาศข่าวประเสริฐและบุกเบิกตั้งคริสตจักรใหม่ๆในที่ใหม่ๆที่ยัง ไม่มีคนเชื่อหรือข่าวประเสริฐยังไปไม่ถึงและรูปแบบการที่จะทำให้ นิมิต Love Thailand 11 สำเร็จในทั้งประเทศไทยและทุกจังหวัดนั้นก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับโดยเฉพาะรูปแบบแรกก็คือเราทำให้คริสเตียนทุกคน 600,000 กว่าคนในประเทศของเราลุกขึ้นประกาศข่าวประเสริฐ1คนนำ1คนมาเชื่อพระเจ้าใน1ปีและทำอย่างต่อเนื่องผมเชื่อก่อนปี28ก็น่าจะไปถึงเป้าหมายได้แล้วเพราะว่าคริสเตียนไทยก็มีมากกว่า 600,000 คนถ้า1คนนำ1คนปีเดียวก็ถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแน่นอนการที่เราจะเคลื่อนคนทั้ง 100% ในคริสตจักรในหมู่คริสเตียนให้ลุกขึ้นประกาศนำวิญญาณอย่างเกิดผลได้นั้นก็คงจะต้องมีอุปสรรคปัญหามากมายที่ต้องฟันฝ่าต่อสู้เหมือนกับการวิ่งรถเมื่อเราเริ่มต้นสตาร์ทเกียร์หนึ่งก็จะช้าจะยากแต่ว่าถ้าเมื่อเราผ่านเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่จนถึงเกียร์ห้าเนี่ยมันไม่ต้องเร่งอะไรแล้วมีแต่ต้องเหยียบเบรกคอยระมัดระวังประคับประคองให้ไม่ให้แหกโค้งเพราะมันเร็วเพราะนั่นคือกระบวนการที่จะไปถึงจุดแห่งการทวีคูณโดยเริ่มต้นจากก้าวแรกคือก้าวที่ทำให้ทุกๆคน มีนิมิตในการประกาศข่าวประเสริฐเขาเรียกว่าการจุดไฟใส่นิมิตให้กับทุกๆคน นี่เป็นผู้เชื่อในทุกคริสตจักรลุกขึ้นรับใช้นำวิญญาณเก็บเกี่ยวคนที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ให้ถึงซึ่งความรอดซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดต้นทุนต่ำที่สุดและเป็นสิ่งที่เราต้องทำด้วยนะครับส่วนรูปแบบที่2ก็คือรูปแบบของการประกาศโดยใช้อีเวนต์ต่างๆซึ่งวันนี้เราก็เห็นทีมงานของบิลลี่เกแฮม ที่มีภาระใจกับประเทศไทยที่จะเข้ามาจัดงานประกาศใหญ่ๆในตามภูมิภาคต่างๆนั่นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังสนับสนุนเราจัดเตรียมสิ่งดีให้กับเราเพื่อจะเห็นคนไทยมากมายได้รับความรอดเข้าสู่อาณาจักรพระองค์และก็รูปแบบที่3คือรูปแบบของการใช้คนที่ใช่เพื่องานที่ใช่ ตามของประทานในเอเฟซัสบทที่4ข้อ11ที่พระเจ้าให้บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐหรือมีของประทานประกาศอันนี้ก็ยืมคำของท่านศาสตราจารย์ดร.วีระเดชมาแบ่งปัน ว่าเราต้องใช้คนที่ใช่ให้ทำสิ่งที่ใช่จึงจะเกิดผลสูงสุด ฉะนั้นคนที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างเกิดผลโดดเด่นก็คือคนที่มีของประทานประกาศซึ่งมีอยู่ในทุกคริสตจักรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสรรหาคนที่มีของประทานประกาศมีหัวใจประกาศมีความร้อนรนกระตือรือร้นที่จะประกาศเราก็นำคนเหล่านี้มาติดอาวุธทางปัญญาคือสร้างเขาสอนเขาฝึกเขาให้ประกาศได้ประกาศเป็นและประกาศอย่างเกิดผลประสบความสำเร็จและเมื่อเขาเริ่มรับการฝึกฝนและก็เริ่มออกไปทำในภาคปฏิบัติเขาจะเป็นคนที่เกิดผลและเป็นต้นแบบแก่คนอื่นๆในโบสถ์ให้ปรารถนาอยากจะเกิดผลเหมือนเขาหรือเขาเองจะพาคนเหล่านั้นไปฝึกในภาคปฏิบัติจนมีวิญญาณการประกาศและเกิดผลในการประกาศด้วยความเข้าใจและประสบการณ์ในภาคปฏิบัติจากคนที่เริ่มทำแล้วและเกิดผลมากมายแล้วอันนั้นก็คือรูปแบบที่เราทำได้เพราะฉะนั้นโครงการของฝ่ายประกาศที่ท่านดร.วีระเดชจะนำเสนอในการประชุมกปจ.สัญจรทั้ง6ภาคก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือโครงการของการสร้างผู้นำข่าวดีทั่วทั้งประเทศหลายหมื่นคนเพื่อจะไปสู่เป้าหมายการเก็บเกี่ยวหลายแสนคนแต่ละปีให้มาได้ยินเรื่องราวพระเจ้าและรับความรอดจำนวนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าในแต่ละโบสถ์ของเราเนี่ยถ้าเราหาคนที่มีวิญญาณการประกาศสัก10คนและก็แต่ละคนนี้ก็ประกาศสัปดาห์ละ1คนเดือนละ4คนปีละ48คนพี่น้องคูณด้วยจำนวน10คนนี้ก็ได้480คนแล้วก็ถ้าเราติดตามผลได้สัก 10% เราก็จะได้50คนที่เป็นผู้เชื่อใหม่ที่เข้ามาเพิ่มในคริสตจักรของเราผ่าน10คนที่เป็นผู้นำข่าวดีนี่คือวิธีง่ายๆนะครับที่เราสามารถไปทำได้แต่บางโบสถ์อาจจะมีมากกว่า100คน50คนที่เป็นผู้เข้าโครงการผู้นำข่าวดีของคริสตจักรในแต่ละพื้นที่ผมเชื่อว่าคนเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือในการออกไปเก็บเกี่ยวนำคนมารู้จักพระเจ้าแล้วก็เมื่อเขาทำไปเรื่อยๆก็จะเก่งขึ้นชำนาญขึ้นและก็จะเกิดผลมากกว่าที่เราคาดคิดด้วยซ้ำไปนะครับ แม้ดูเหมือนสถานการณ์ในประเทศไทยมีการต่อต้านน้อยกว่าหลายประเทศแต่ทำไมการเกิดผล ในการเก็บเกี่ยว จำนวนผู้เชื่อไม่ได้เพิ่มหรือทะลุ 1% ได้เลยปัญหา3สิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องแก้ให้ตก นั้นโดยวิธีการของเราและพึ่งพาพระเจ้าเจาะจงก็คือคริสเตียนไม่มีใจคริสตจักรขาดนิมิตในการประกาศในการเก็บเกี่ยวในการนำวิญญาณแม้อยากแต่ก็ขาดภาระใจในส่วนใหญ่นะครับทุกคนอยากให้โบสถ์โตมีคนเพิ่มแต่ว่ามีกี่คนที่มีภาระใจในการประกาศที่เป็นต้นน้ำของการได้คนเข้ามาทำให้โบสถ์โตเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องทำยังไงให้คนมีใจ ฉะนั้นการพูดการเทศการสอนหนุนใจคนมีนิมิตมีเป้าหมายก็เรียกว่าจุดไฟใส่นิมิตนี่จำเป็นต้องพูดทุกวันท้าทายทุก เสมอและอธิษฐานเผื่อให้พระเจ้าใส่ใจผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานประกาศมาตั้งแต่ต้นเริ่มต้นรับใช้แต่นานๆเข้าหลายบทบาทเปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้ใจแห่งการประกาศใจแห่งการห่วงใยคนบาปมันหายไปเลยผมขอพระเจ้าให้ผมมีใจประกาศอีกครั้งหนึ่งและผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ตอบและผมก็ตื่นเต้นและมีความสุขมากที่ผมได้รับการรื้อฟื้นวิญญาณการประกาศที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐกับคนมากมายรอบข้างตามโอกาสที่เหมาะสมที่จะทำให้คนได้รู้จักพระเยซูคริสต์และก็สิ่งที่สองคือคริสเตียนไม่มีความกล้า มีความกลัวไม่กล้าประกาศอาจจะชีวิตไม่สำแดงพระเยซูไม่เป็นแบบอย่างหรืออาจจะไม่เคยประกาศเลยกลัวคนจะปฏิเสธคุณไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาพูดหรือต่อต้านเขาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องพาเขาไปฝึกให้ผู้กล้าที่กล้าแล้วทำแล้วพาเขาไปฝึกให้เขาเกิดความกล้าก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาหรือขอให้เขาขอพระเจ้าให้มีใจกล้า และก็พบเจอคนที่ตอบสนองง่ายๆก่อนและหลังจากนั้นจึงค่อยขยายไปสู่คนวงกว้างมากขึ้นอันที่สามคือ คนมีใจแต่ขาดความเข้าใจหรือขาดประสบการณ์ทักษะการประกาศจึงประกาศแล้วไม่เกิดผล และก็ตรงข้ามถูกต่อต้าน โดยวิธีการที่เขาไม่เข้าใจก็อาจจะทำให้เขาเข็ดขยาดไม่อยากประกาศกับใครและกลัวแล้วก็รู้สึกผิดหวังว่าทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องฝึกฝนอบรมพัฒนาเขาเราต้องติดอาวุธทางปัญญาเพื่อให้เขาสามารถทำงานพระเจ้าได้อย่างเกิดผลเพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจให้ทุกๆโบสถ์เริ่มต้นตรงต้นน้ำนี้คือเริ่มต้นให้มีการประกาศข่าวประเสริฐอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมและก็ทำโดยผ่านสมาชิกทุกคนและก็ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างเริ่มต้นก่อนด้วยและเราก็จะเริ่มเห็นการเคลื่อนไหวของการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้นในทุกๆโบสถ์ในทุกๆจังหวัดและนิมิตประเทศไทยก็จะสำเร็จในทุกภูมิภาคของประเทศของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องเพื่อนผู้รับใช้ทุกคนที่ตื่นเต้นกับนิมิตร่วมกันและเราไปสู่ความสำเร็จร่วมกันก่อนปี 2028 นิมิต Love Thailand 111 ขอพระเจ้าอวยพรครับ